สวัสดีครับพี่น้องครับสิพาไปเบิ่งคนงามมาเนี่ย โอ้ยมื้อนี้อยู่ชัยภูมิครับอยู่มอหินขาว นะครับ พี่น้องครับมอหินขาว มหัศจรรย์ แห่งก้อนหินนะครับเป็นเมืองท่องเที่ยว ของจังหวัดชัยภูมินะครับ งามหลายพี่น้องครับสิพาพี่น้องเบิ่งเด้อ ครับ สวยงาม งามเนาะพี่น้องเนาะ ครับมองนะครับ สาวบ้านใดนี่
สาวบ้านดอน
ฮะ
สาวบ้านดอน
สาวบ้านดอน
เออ
ปาด คืองามเจ้า ปาดตัวน่ะ
มีมุกมีมุก
อีมุก อายุ15แล้ว
มันเป็น
เป็นสาวลำบงแล้วมันบ่เนี่ย
แม่ค่ะ
ปาดนี่อายุ15เป็นสาวลำบงมาใส่กระโปรงแวบแวบแบมแบมนี่เห็นบ่โอ้ ไป
จ้า
ฝากผลงานแฟนคลับหน่อยมีอะไรตอนนี้อัปเดต
ฝาก ค่ะก็ตอนนี้มีช่อง YouTube ไข่
ช่อง YouTube ไข่มุก
ช่อง YouTube ไข่มุก CNY
โอ้ยผู้ใดนะผู้ใดนะ
งาม
งามว่าอันนั้นเอื้อยอันนั้นเอื้อย
เอื้อยค่ะกับฝากช่อง YouTube ไข่มุก CNY ด้วยค่ะแล้วก็ละครเรื่องบริการหมอลำทางช่องวัน31จ้า
จ้า ไปสิเมื่อบ้านที่บ้านนี่
เมื่อบ้าน
ไปลูกไป นะ <laughs> น้องแนทนะครับ เอาละครับพี่น้องครับ เดี๋ยวคันมีหยังนะครับสิอัปเดตพี่น้องในเบิ่งกันเด้อครับเด้อ อย่าลืมมาเที่ยวด้วยพี่น้องเด้อหม้อหินขาวนะครับของพี่น้องจังหวัดชัยภูมิ นะครับน่าเที่ยวครับน่าเที่ยว มื้อนี้นักท่องเที่ยวก็มาคอยทยอยกันมาหลายอยู่ดอกครับ นะครับมื้อนี้สั้นๆนะครับทางเพจเนาะถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งแหล่งท่องเที่ยวของพี่น้องจังหวัดชัยภูมิ นะครับขอบคุณหลายๆครับ สั้นๆจ้ะ
สาลายอีสานครับ
สาลายอีหยัง
อันนี้สาลายอีสานเอาไปชุบแป้งทอดกินได้
เฮ้ย
ไอ้ไฟต้องกินทอดด้วย
พูดแบบนี้กับพี่ปอยฝ้ายไม่ได้ ไอ้แค่สาหร่ายเนี่ยพี่ผมกินได้อยู่แล้ว อ้าวนับ5 4 3 2 1แล้วเหรียญไหนเลยแล้วกินไหนเลยแล้วมันกินได้ไง
แล้วเนี่ย
พี่ปอยบอกว่าซุปแป้งทอดได้ไหมบอก
แซ่บครับ
พี่แซค
แม่ครับ
ซุปแป้งทอดได้
สดคอลลาฟิลยิ่งเยอะเหรอ
ใช่เนี่ยอันนี้คือแบบผิวพรรณดีอ้าวพี่ฝ้ายกินครับ5 4 3 2 1ปั๊บ เฮ้ยไอ้นี่มัน กินได้หมดเลย
แซ่บแซ่บ
ผมบอกแล้วกินได้ ใช่อยู่นี่แซ่บใช่ฟัง
เจ้าเจ้าไอ้เจ้า
มันนี่แหละ โอ้ยเนี่ยเพื่อนน้องเพื่อนลุงเลยนี่เนี่ย
เพื่อนเรา โอ้คลิปนี้ต้องคนดูเป็นล้านอ่ะ ว่ากินสาหร่าย
เดี๋ยว เตรียมเลือกเครื่องใหม่
กินเลยแม่นบอก
มันที่ขึ้นไปหารถประทัดเดี๋ยวส่งโรงพยาบาลประทัดนี่เนี่ย
สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมมาถ่ายละครอยู่ที่ ทุ่งดอกกระเจียวนะครับ ผาหินงามนะครับมื้อนี้ฝนตกครับพี่น้องครับเบิ่งบรรยากาศนะครับ มีความหนาวอายฝนมากพี่น้องครับตอนนี้18องศาครับผม จากหนาฮ้อนพี่น้องครับ จากฮ้อนอยู่ดีๆกลับมาเป็นหนาวแล้วพี่น้องครับ ให้เบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องครับเบิ่งอายฝนครับ สังเกตเบิ่งเปลวฝนครับ ล่มตลอดเลยครับมื้อนี้
โอ้ยดูดีครับ
บรรยากาศดีมาก
บรรยากาศนะครับ
คืออยู่ประเทศใด
เหมือนเราตอนนี้เราเหมือนเราอยู่ต่างประเทศนะ
ไม่แต่ผมประกาศมีความรู้สึกว่ามันเหมือนอยู่บ้านเกิดผมอะ
อยู่ที่ไหนครับ
นิวซีแลนด์
อ๋อ
ใช่ครับ
นิวซีแลนด์
ครับผม
จะว่าอย่างต่อไป
บ่มีอย่างเลย
อ๋อคือบอก
อ๋อคือบอกครับ
โอ้ย
มวนครับไอ้ละครไปคือมาเที่ยวนี่แหละ
มาอีกแล้ว
หนาวสั้นดัด
เฮ้ย
มาเอาไอ้อุ่นจากไอ้เมื่อไร
ได้เลยครับระยะห่าง2 แผ่นนะครับ
สู้เขาอีหนู
สู่เขาอีหนูบ้านน้องมันแรก
ถอยไป59
ถอยไป59
ถอยไป59ครับถอยไป59
สุดยอดเลย
อยู่นู่น
อีลาไปหนาวหนาว หนาวยังบ่ลูก ป้าคือจังอัน
นั่น
อยู่ยุโรปอีหลีล่ะ
เออ
ฝึกไว้ตัวสิไปยุโรปอยู่อเมริกาอยู่แม่บ่แม่นยุโรป
ผู้ลางคน
เออ
หนาวเราเป็นตาฮักก็อีผู้หนึงคือหนาวเราเป็นสีแบบ
จังได๋ล่ะ
ก็มันก็เป็นตามกาลเวลาแหละครับ แต่ว่าก็ยังหนาฮักคือเก่ายังเป็นตาฮักคือเก่า
ไปหาบูลลี่เอี้ย
เอาต่อ
เออ
เออน่ารักเฮ้ย เฮ้ย เออน้องเดินเดินเต้นด้วย
หมอกสลัวอยู่วะ
แมวแมว มันจะเพิง
โอ้พี่น้องเมืองเปลวฝนครับ เมืองเปลวฝนครับพี่น้องครับ โอ้ยใครอีหลีวะ บรรยากาศมาชัยภูมิแถวนี้สุดยอด อีล่าวะอีล่านี่หนักกว่าเพื่อน ชุดจะถ่ายแล้วบ่ ก็จังฉากอยู่เมืองนอกแต่นอกวันนี้
ต่อพี่ปอยเอ้ยพี่ต่อพี่เน็ก
ขา
เห็นครับพี่เห็นครับ
เอา พี่น้องครับทริปนี้ก็ เก็บภาพบรรยากาศบางส่วนให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับเนาะ ก็ถ่ายเป็นบางส่วน ส่วนมากจะเน้นวิวเน้นหยังไปครับพี่น้องครับสถานการณ์ร่วมๆกันเรานะครับเนาะเนื่องจากว่าทางละครให้ละครแถลงข่าวกันครับผม จะสิได้เต็มที่นะครับเฮา มื้อนี้นะครับโอ้หนาวแห้งพี่น้องครับเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเอ้ย จะถ่ายแล้วครับเตรียมตัวกลับกรุงเทพ ครับพี่น้องก่อนสิครับผมสิพาไปเบิ่งบรรยากาศนะครับ นี่ก็คือผาสุดแผ่นดินนะครับ ดินแดนสามภาคอีสาน กลางเหนือนะครับ ไปพี่น้องครับสิพาไปเบิ่งบรรยากาศ พายุเข้ามื้อนี้นะครับสุดยอด ครับบรรยากาศของแต่งตัว
ก่อนหน้านี้พระเอกอะ
พระนางกำลังซ้อมบทกันอยู่
ว่าแล้วพระเอกก็ไม่อยากบอกนางเอกแต่นางเอกอะตามพระเอกขึ้นมา แล้วทีเนี้ยพระเอกก็ตกใจว่านางเอกมาได้ไงก็บอกว่าอ๋อก็อยากตามพระเอกขึ้นมาพระเอกก็บอกว่ารู้ไหมที่เนี่ยเรียกว่าอะไรนางเอกก็บอกว่าชื่อเป็นรอยแยกแผ่นดินกลางเหนืออีสานใต้ใช่ปะแล้วพระเอกก็บอกว่ารู้ไหมผมมีความฝันอยู่3ข้อมีอะไรบ้าง1 2 3แล้วก็ข้อ3คืออะไรโอเค
อ่านเลยดีกว่า
แย่งกันแล้วสู้ๆนะคะให้กำลังใจน้องๆทั้งสอง
ครับผม
บริการหมูลำ
มาโอ้ยหมอลำ
หมอลำ
โอ้ยหมอใหญ่แซก เรื่องบรรยากาศครับพี่น้องครับ ถ่ายบรรยากาศ
ขึ้นบนเลยพี่สวย
มาเลยครับพี่น้องครับสุดยอดครับ โอ้ยพี่น้อง หมอก จะมีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูป ป่านยุสวิตเซอร์แลนด์ตัวนี้ แต่อันนั้นเป็นหิมะอันนี้มันเป็นฝนนี่ครับ เปลวฝน นักท่องเที่ยว เชิญครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะโอ้ย
ถ่ายกับพี่ปอยฝ้ายเอง ขอถ่ายรูป
ได้ครับได้ครับ มาจากไหนเนาะ
กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพอ๋อครับครับผม ถ่ายรูปกันเด้อ พี่น้องครับ โอ้งามงามพี่น้องครับ สุดยอด ผาหินงาม ไข่มุกถ่ายรูป อะ อะไร เป็นไงก็สวย
ไม่เห็นอะไรเลยค่ะ
ไม่เห็นอะไรเลย
เห็นแต่หมอกค่ะ
สวยนะลูกสวยนะไป
สวยนะ
เอาจะถ่าย
โอ้
เดี๋ยวลงไฟถ่ายรูปให้มา เราจะไปมอ
ตัวอะไรอ่ะ
กิ้งกือกิ้งกือแต่มันพันใหญ่ อย่าไปมอ
อย่าไปมอคืออะไรอ่ะ
อย่าไปอยู่ที่ เผื่อลมมันพัด
พัด
กระโชก
อยู่ตรงนี้ก็ได้ค่ะน่ากลัวจัง
เสียวไปอยู่มอ เออ เอาถ่ายรูปพ่อ
มาถ่ายให้
มา
ถ่ายก่อนนะ แต่เมื่อกล้องใครกล้องหนูน่าจะหมดแล้วมั้งแม่ว่า
อันนี้แกเอาไม่ถ่าย YouTube เหรอช่องหนูน่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนนะ
เออเอาถ่ายรูปกันโอ้ยเป็นไง
หากันเด้อ
ยืนก็มองยืน
วิวดีดีพี่น้อง สูบใส่หูใส่ตา
ใส่จมูกจะใส่
ไม่ยังเกาะ หนาวก็ได้
อยู่
ขอเวลาลงไอ้กี
เออขาสุด
อุ้ยเพราะว่าไอ้กีเนี่ยไอ้กีค่ะกีเนี่ย
เร็วๆแม่หนาว
เออ
เนี่ยว่าไว้แล้วลูกว่าสัตว์
จ้าลงก่อนจ้า หนาว
ไข่มุกเร็วๆเดี๋ยวค่อยไปลงในรถ
ตาย ตายบ่
โอเค
เอาถ่ายรูป
เดี๋ยวไม้กับเบิร์ดก่อนเร็วๆถ่ายรูป มาไอ้ไปถ่ายรูปกัน
ไปห้องบัด พายุมรสุมโอ้ยพี่น้องครับฝน เบิ่งพี่น้องครับ โอ้ยเบิ่งคนงามใส่ ฝุ่นนะ เอาหนาวมันไดกระทน
เพื่อคอนเทนต์
บ่เจียว ไปลงไอ้กี่
แล้วก็ไข่มุกแม่ทำ story หน่อยนั่นนะ
เอา
เอฟนานหนาวเอฟนานหนาว
ช่องตัวเองนะ
story ได้
คือฉันตายได้นะแต่ฉันยังไม่ตาย
หนึ่งสองสาม
เอา
หนาว หนาว ขอสักที
อย่างกัน อันนั้นก็ให้ก็พี่หลอกได้หน่อยก็ได้
เนี่ยโทรศัพท์มาหนูจะถ่าย
อันเนี้ย โอ้ชุดเที่ยวไหม ชุดเที่ยวไหมคือแน่นอนเดี๋ยว เอาแล้วนะครับ มือยูทูบเบอร์นะครับ เนี่ยมือยูทูบเบอร์อาชีพเขาจะมีความเพียบพร้อมอย่างที่แหละครับ
ด่าทั้งนั้นแล้วลงอีกก็คือลงอีกก็ยังตายเลยคือแบบ
เนี่ยนะฮะนี่เห็นไหมครับ เบิ้งเขาบรรยายครับมืออาชีพนะครับ
จะหอมแล้วก็
นี่นะฮะถ่ายเองตัดต่อเองนะครับ สุดยอดนะฮะนี่โอ้ยเดี๋ยวจะกุ๊บกบนะฮะ
อุ้ย ฝนตกมากนะคะก็เดี๋ยวเราอาจจะ
ขอบคุณอะไรครับพี่น้องครับเดี๋ยว มีอย่างสิไทยพี่น้องเบิ้งเรื่อยๆเลยครับเด้อการเดินทางนะครับ คนละช่องเลยบัดนี้
กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
คุณ ครับ
ถ้าได้แค่ไหนนะถึงจะบอกวันนี้ก็
พี่น้องเอ้ยก่อนสิเมื่อบ้านเฮาก่อนสิกลับกรุงเทพ คือพ่อความเก่าความหลังพี่น้อง อันนี้คือเอิ้นว่าดอกสะแบงเนาะ นี่คล้ายๆหมากย่าง ใกล้เคียงกันบ่ อันนี้ดอกสะแบง ดอกสะแบงหล่นพลอยลอยไปไกลต้น ดังน้องนางเฮือนห่างพี่ชายไปดนกิ้วกิ้วกิ้ว มันยังได้อยากอายคนเลยกิ้วกิ้ว อยากอายคนเด้นี่กิ้วกิ้วกิ้ว พี่น้อง ก่อนขึ้นรถนะครับมุมนี้ว่ามัน
เดี๋ยวผมโทรเรียกไปเรียกประชุมทันทีนะ
สุดยอดสุดยอด